มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้อยู่กับลูกเกดจิรดาโยฮารานะคะ มารับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมืออีกหนึ่งรอบนะคะ วันนี้ค่ะต้องขอต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการนะคะ เข้าสู่งาน CENTRAL LADPRAO The New Look นะคะ อย่างที่เราได้บอกไปแล้วนะคะว่าสำหรับห้าง CENTRAL LADPRAO นะคะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่อยู่คู่กับนักช็อปย่านลาดพร้าวมาอย่างยาวนานนะคะ ซึ่งครั้งนี้ค่ะทางห้าง CENTRAL LADPRAO นะคะ ได้ร่วมกับโวประเทศไทยนะคะ ได้ปรับลุค ซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ปรับลุคแบบธรรมดานะคะ แต่ว่าเป็นการปรับลุคที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในรอบ 40 ปีเลยนะคะ เพราะว่าเราปรับทุกชั้น ทุกแผนก ทุก item เลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้เนี่ยทุกคนก็จะได้ไปเห็นลุคใหม่ของ CENTRAL LADPRAO ไปพร้อมๆ กันอย่างแน่นอนนะคะ กับคอนเซปต์ A Boundless Playground นั่นเองนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเรามีแต่ความสนุก มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็มีความพิเศษมามอบให้กับแฟนๆ ของ CENTRAL LADPRAO ทุกคนอย่างแน่นอนนะคะ เชื่อว่าหลายๆ ท่านคงจะทราบอยู่แล้วแหละว่าวันนี้นะคะ เรามีศิลปินแล้วก็แขกรับเชิญนะคะ ที่จะมาฉลองลุคใหม่กับเราในวันนี้ด้วย ซึ่งวันนี้ทั้งสองท่านเนี่ยพร้อมแล้วนะคะ อยู่ข้างหลังเวทีแล้ว พร้อมไหมคะ <laughs> อยากให้ทุกคนเห็นแบบที่เกดเห็น ทุกคนก็คือแบบตอนนี้คือกล้องพร้อมมากนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นขอเสียงกรี๊ดดังๆ ต้อนรับสองหนุ่มสุดฮอตคุณไบเบิ้ลวิชพันธ์และคุณบิวจักรพันธ์ค่ะ มาแล้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเชิญตรงกลางเลย โอ้โห ชื่นใจ แฟนๆนี่เขามาตั้งแต่6 โมงไม่นอนไม่อะไรเลยนะคะ6 โมงเช้านะเนี่ย เดี๋ยวให้ทั้งสองท่านทักทายแฟนๆที่อยู่ที่นี่ก่อนดีกว่าค่ะ
Everyone เหนื่อยกันไหมครับผม ฮะ
เอาใหม่สิ
เหนื่อยไหมครับผม
เหนื่อยไหม
กินข้าวกันยัง
กินข้าวกันยังคะ โอเค
สวัสดีครับบิวครับ อย่าตากฝนกันนะครับ
น่ารักมากนะคะ พูดถึงห้าง CENTRAL LADPRAO นิดนึงดีกว่าสองหนุ่มเดินเข้ามาเห็นแบบลุคใหม่โฉมใหม่แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคะ ไบเบิ้ลก่อน
ครับ อ๋อฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคได้ยินไหมครับ รู้สึกประทับใจมากนะครับผม เพราะว่าเซ็นทรัลเนี่ยโดยเฉพาะ CENTRAL LADPRAO เนี่ยมันเป็น สถานที่ที่อัปเดตตล ลอดครับผมแล้วมันทำให้การช้อปปิ้งเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าน่าสนใจแล้วก็สนุกตลอด
ค่ะ
It never ceases to amaze me.
อืมนะคะ
สำหรับบิวเองบิวก็มาที่นี่ค่อนข้างบ่อยครับ แล้วก็ชอบมาเดินช้อปปิ้งอะไรต่างๆ เพราะว่าเขามีการอัปเดตตลอดทำให้เรารู้สึกว่ามันมีอะไรหลากหลาย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นของช็อป กินของใช้อะไรมีทุกอย่างครบเลย
ใช่ หรือแม้แต่ใครที่ชอบอยู่บ้านก็มี item สำหรับคนที่อยากอยู่บ้านด้วยนะคะของใช้ในบ้านนะคะอ่ะวันนี้เชื่อว่าใครที่ติดตามสองหนุ่มเนี่ยก็จะรู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะมีแบบโชว์พิเศษด้วย
ใช่ครับ
ไปว่าหัวเราะอ่ะ
คิดว่าเขาน่าจะรู้กันหมดแล้วครับผม
โอเค โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
อุ้ยเดี๋ยวเขาน่าจะรู้กันหมดแล้วเขาจะโชว์อะไรคะงั้นถามแฟนคลับโชว์อะไรคะรู้เปล่า
ไง
โอ้โหต้องบอกว่าวันนี้พิเศษจริงๆนะคะกับโชว์นี้นะคะจากน้องบิวนะคะ โอ้โห เป็นเพลงอะไรยังไงพอจะแบบแอบแย้มๆให้ฟังได้ไหมแนวไหน
คิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักเพลงนี้นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าแนว
แนวไหน
น่ารักน่ารัก
อ๋อแนวน่ารักน่ารัก
แต่ว่าถ้าเกิดใครรู้จักเพลงช่วยกันร้องด้วยนะครับผม
ใครรู้จักอย่าลืมช่วยร้องด้วยนะคะตอนนี้ถามน้องบิวก่อนพร้อมไหมคะ
ครับ
พร้อมแล้วโอเคสองหนุ่มพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังให้กับโชว์พิเศษของเราด้วยค่ะ
รู้จักเพลงไหมครับผม สักวันที่ อาจถูกลืม คิด ความคิดถึงของเธอและฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่า ว่าความคิดถึง ส่งได้ไหม
โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดดังอีกครั้งให้กับคุณไบเบิ้ลและคุณบิวนะคะ โอ้โห
จะพูดอะไรว่าแค่น้ำจิ้มครับผมเพราะ
น้ำจิ้ม appetizer แล้วเมื่อไหร่จะแบบ main เร็วๆนี้เร็วๆนี้ โอเค เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะว่าสองหนุ่มยังอยู่กับเรานะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเราจะพาทั้งสองหนุ่มไปเดินทัวร์ ลุคใหม่โฉมใหม่ของ CENTRAL LADPRAO กันนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ทั้งคู่ไปพักก่อนนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณไบเบิ้ลและคุณบิวอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วงนี้
ขอบคุณครับ ครับผม
โอเค เดี๋ยวให้ไปเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวไปพักก่อนได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยววันนี้เรายังไม่หมดเพียงแค่นี้นะคะ พูดถึงโชว์แล้วก็ความพิเศษต่างๆเนี่ย